4 สัปดาห์คุณขาเนี่ยค่ะ นี่คือไรผมที่ขึ้นนะ ที่จากการฉีดเนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางตามวัย เมื่อก่อนผมบางมาก ตอนนี้เนี่ยนะคะ ผมขึ้นจากการใช้ไลโอนี่นะคะ เมื่อก่อนแค่หวีผมหรือเอามือสางคือก็หลุดออกมาเป็นกำๆเวลาเราสางผมก็จะร่วงไปตรงท่อระบายน้ำกลุ้มใจมาก พี่หนุ่มบอกเอาไปลองใช้เลย แล้วบอกพี่หนุ่มเอามาเลยนะ ถ้าเกิดดีเนี่ยเดี๋ยวจะพูดให้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้ทำตามสัญญานะนั่นก็คือไลโอค่ะ การใช้ของปอคือปอใช้ทั้งเซต hair tonic แชมพู conditioner โดยเฉพาะ hair tonic จะช่วยให้ผมของคุณหนาขึ้น ดกขึ้นดำขึ้นคุณจะต้องทึ่งเขาไม่มีสารเคมีที่หลายๆคนกลัวกันที่ทำให้ผมแห้งเสีย hair tonic ตัวนี้เลยของไลโอฉีดทุกวันระหว่างวันก็ยังฉีดได้อันนี้ค่ะ นี่คือไรผมที่ขึ้นนะเลยว่าอย่ารอช้าเพราะผมมันร่วงทุกวันถ้าคุณรอเนี่ยผมร่วงไปหมดเนี่ยอย่างปอเนี่ยโหพอผมขึ้นได้เนี่ยนะคะใน 4 สัปดาห์ปอรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำผมอะไรก็ง่ายขึ้นอย่ารอช้าสำหรับโปรดีๆ ใช้ให้ครบเซตและใช้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ
กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม